ปัจจุบันนี้เราอยู่ใต้ต้นซากุระนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เกียวโตนะครับดูครับซากุระเริ่มบานแล้วนะฮะคนญี่ปุ่นสนใจเรื่องซากุระมากๆเลย เอามาทำขนมมาทำอาหารมาทำฤดูกาลและซากุระเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนทำให้ของขายดีต่างๆ เปลี่ยนแปลงยังไง เดี๋ยวเริ่มมาดูเรื่องอาหารกันเลยดีกว่า โอ้โหซากุระนี่ บานมากเขาบอกว่าห้ามจับนะเนี่ย โอ้โหบานสวยงามเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูเกี่ยวเรื่องซากุระกันเลยดีกว่าครับ ในฤดูซากุระแม้แต่ลูกอมแยมอะไรก็เป็นซากุระหมดเลยนะฮะ นี่ซากุระโบกนี้ก็ใช่ นี่ก็เป็น ซากุระเบอร์รี่นะฮะ เป็นไงครับรูปซากุระหมดเลยนี่ก็ซากุระ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้คือ ถ้าคุณพลาดคุณก็จะหาซื้อไม่ได้แล้วนะก็ทำเป็นวิธีการตลาดแบบให้เขารู้สึกว่าโอ้มันซากุระเลย แม้แต่ขนมปังนะฮะนี่ก็ยังเป็นซากุระเลย นี่อันนี้ใส่ดอกซากุระด้วย ไปดูนี่ร้านที่ชื่อว่าพอนะฮะ ร้านที่ชื่อว่าพอ ยังมีขนมซากุระใส่ดอกซากุระเข้าไปอย่างนี้อีกนะฮะ ดอกซากุระแม้แต่บินโตนะฮะก็ยังเป็นซากุระเลย ดอกไม้ที่แต่งก็เป็นซากุระนะฮะ ในช่วงซากุระกาแฟก็เป็นกาแฟซากุระนะฮะทุกอย่างเป็นรูปร่างของซากุระหมดเลย ในยุคนี้ก็คือถ้าในช่วงซากุระนี่ก็จะขายซากุระแล้วก็ถ้าไม่ขายนี่ก็คือขาดโอกาสเลยเนี่ยขนาดกาแฟยังมีซากุระเลย แต่งด้วยดอกซากุระ นี่ ซากุระลาล่าเลยนะไม่ใช่ชาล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 ่านะซากุระลาล่าเลยนะฮะ เป็นซากุระเลย มาดูขนมประจำเกียวโตนะครับยัตสึฮาชินะมันจะเป็นแบบนิ่มกับแข็งนะฮะยัตสึฮาชิเนี่ยยังเป็น รูปซากุระเลยนะฮะ ใส่ไส้ซากุระด้วย ใส่ไส้ซากุระด้วยนี่ ซากุระโมจิเลยนะฮะเป็นรูปซากุระโมจิเลย โอ้โหนี่ขนมซากุระอีก ดอกซากุระ เนี่ยเป็นโอดังโงะซากุระเลยใส่สีซากุระแล้วก็นี่ครับรู้จักซากุระโมจิไหมฮะ ใส่ใบซากุระแล้วก็ใส่ความหวานซากุระเลยนะเนี่ย นี่คือซากุระโมจิเลยนะ มาดูหนมโกหนมโก ตึ๊ดนี่ก็ยังใส่ดอกแต่งเป็นรูปดอกซากุระเลยเนี่ยนะฮะหนมโกยังเป็นรูปซากุระเลย ร้านที่ไม่เกี่ยวกับซากุระยังมีดอกซากุระมาแต่งเลยนะฮะแต่งเป็นซากุระ แต่งเป็นซากุระหมดเลยนะฮะรูปร่าง เรามาดูร้านปิ่นโตร้านอาหารดูเขาจะมาแต่งเป็นซากุระยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ร้านปิ่นโตร้านอาหารจะแต่งซากุระยังไง ร้านมินโต มันก็จะค่อนข้างเป็นสีชมพูนะ แม้แต่ที่กล่องใส่ปิ่นโตยังเป็นรูปดอกไม้ดอกซากุระนะครับ ป้ายก็เป็นรูปสีชมพูที่เป็นรูปซากุระ มาดูร้านข้าวปั้นเพื่อนๆลองมาจินตนาการดูว่า ร้านข้าวปั้นเนี่ยจะแต่งเป็นซากุระยังไง ร้านข้าวปั้นร้านข้าวปั้น นี่มาดูนี่ ร้านข้าวปั้นธรรมดาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ นี่ ไงชินฮัตสึไบ ซากุระ ซากุระ โอนิกิริですねโอ้นี่ใส่ใบซากุระแล้วก็ดอกซากุระด้วยเป็นอย่างนี้เลย มาดูร้านไข่ตุ๋นนะฮะขนาดไข่ตุ๋นยังมีซากุระไข่ตุ๋นเลยนะฮะ เป็นรูปสีชมพูซากุระเลยซากุระไข่ตุ๋น แล้วก็ขนมที่ไม่เกี่ยวกับซากุระก็ยังมี รูปร่างซากุระที่เป็นดอกไม้มาแต่ง ให้รู้สึกเหมือนความเป็นซากุระหน่อยหนึ่งด้วย ไม่ว่าจะเป็นกล่องนะครับดูดิครับว่าจะเป็นกล่องสีชมพูดู หวานแล้วก็ดู น่ารักแล้วก็ดูนะฮะมีค่าซองหรือโบชัวก็เป็นสีชมพูเช่นกัน มาในที่แนะนำ อาหารนะครับขนาดนี้ยังมีชาซากุระ ชาเขียวซากุระ เป็นอย่างนี้นะครับขวดเล็กๆแล้วก็มี ชาถุงชาซากุระด้วยแล้วก็มีเซมเบ้ซากุระอีก แม้แต่โดรายากิยังมีโดรายากิยังเป็นรูปดอกไม้ซากุระเลยนะฮะ ข้างในอาจจะไม่เกี่ยวแต่ทำเป็นรูปซากุระ นี่ครับ เซมเบ้อีกโอ้โห ขนาดนั้นเชียวเหรอ นี่มีดอกซากุระดองด้วยนะดอกซากุระดองด้วย ส่วนตรงนี้เป็น corner ที่ไม่เกี่ยวกับซากุระนะครับดูดิครับไม่เติมซากุระเลยถ้าไม่เติมซากุระราคาก็จะอยู่ในราคา 400-500 เยน ไม่ได้แพงอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามีซากุระเมื่อไหร่จะแพงทันทีนะฮะถือว่าเป็น ของพิเศษขึ้นมาได้นะครับนี่คือปิ่นโตที่ไม่เกี่ยวกับซากุระเลยไม่เกี่ยวเลยนะดูนะราคา 400-500 เยน600 เยน ไม่ได้ถือว่าแพงแต่พอมีซากุระขึ้นมาราคาแพงทันทีมาดูกันครับ กลับมาดูที่ซากุระนะฮะดูดิฮะที่เป็นซากุระเนี่ยนะฮะ 2,000 เยนเลยตะกี้ 400-500 เยนเองนะ นี่ก็เป็นซากุระนะเกี่ยวกับสีชมพูปุ๊บเนี่ยแพงขึ้นมาทันทีเลย นะครับแพงขึ้นมาทันทีเลย มีการจองกันอีกนะฮะพอจองปุ๊บ ราคาแพงทันทีเลยนะฮะ 4-5,000 เยนเลยนะอะไรที่เกี่ยวกับซากุระนี่กลายเป็นราคาแพงไปเลยครับ
สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @FujiFujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ